สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ทางยูทูบนะคะ มื้อนี้อุสากะสิมาชวนกินกาแฟเด้อค่ะ ยามมื้อเช้า 6 โมงครึ่งนะคะ อันมื้อนี้สิมาเล่าให้ฟังพี่น้อง พอดีไปพ้อคนไทยอยู่หมู่บ้านถัดไป เพิ่นได้ขึ้นรถบัสมานำ เพิ่นเล่าให้ฟังว่าเพิ่นอยู่นี่มา 8 ปีแล้ว บ่ได้ภาษาว่าซั่น ผัวบ่ให้ไปไส ผัวฮักผัวแพงหลาย ตอนนี้ผัวเซาแล้ว เซาฮักเซาแพงแล้วพี่น้อง ไล่เพิ่นออกจากบ้าน ขออนุญาตกินกาแฟก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเล่าต่อ <laughs> คอแห้ง คอแห้ง ไล่เพิ่นออกจากบ้านบัดนี้ ก็เลยบอกเพิ่นว่าบ่ให้ออก บ่ให้ออก ถ้าเพิ่นไล่ออกจากบ้านก็บ่ต้องออก เพราะว่าสามีจะเอาผู้หญิงคนใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านนำ เพราะว่าไปติดผู้หญิงแหมพี่น้อง ไปติดผู้หญิงไทย อยู่เมืองไทย ไปเที่ยวสงกรานต์เลยไปพ้อ ก็เลยไปมักเขา ก็เลยสิปะเมียบัดนี้ หาเรื่องไล่เมียออกจากบ้าน ยามฮักยามแพงพี่น้อง แพงแพง หยังก็บ่ให้เฮ็ด ภาษาก็บ่ให้เรียน บัดยามซังบัดนี้ ไล่ออกจากบ้านคือหมูคือหมานี่ตั๊วพี่น้อง ยามเพิ่นได้ผู้หญิงใหม่ ก็เลยสิพาเพิ่นไปเรียน เพราะว่าเพิ่นบ่รู้จักว่าหม่องเรียนอยู่หม่องใด ก็เลยสิไปเว้ากับครู ให้ครูซอยพี่น้อง ค่าเรียนก็บ่แพงดอก 25 ฟรังก์หนึ่งต่อปี เรียนอาทิตย์หนึ่ง 2 ชั่วโมง แล้วแต่ว่าสิเลือกเอายามมื้อเช้า หรือว่าสิเอายามมื้อแลง ถ้าสะดวกยามมื้อแลงก็ให้เอายามมื้อแลง ถ้าสะดวกยามมื้อเช้าก็เอายามมื้อเช้าพี่น้อง ข้อยนี่เรียนยามมื้อเช้า ข้อยสะดวกยามมื้อเช้า อย่างมื้อนี้ข้อยไปเรียน เรียนแล้วแล้วข้อยก็ต้องกลับมานวด เพราะว่ามีลูกค้าบ่าย 2 บ่าย 3 ค่ะ เรียนจบก็สิประมาณ 11 โมงพี่น้อง เพราะว่าเรียน 9 โมง 15 ไปฮอด 11 โมง เรียน 2 ชั่วโมง แล้วเฮาก็กลับมาเฮ็ดงานได้คือเก่า กลับบ้านได้ ถ้าว่าเรียนยามตอนแลงนี่ข้อยบ่สะดวกเลย เพราะว่าบ่มีรถพี่น้องกลับบ้าน <laughs> รถหมด 2 ทุ่ม <laughs> เพราะว่าอยู่นู่น อยู่คาริตัสนี่พี่น้อง เพิ่นก็เรียนจบยามมื้อแลงน่ะ 2 ทุ่ม รถข้อยหมด ข้อยสะดวกยามมื้อเช้า ข้อยเลยเอายามมื้อเช้า เรียนยามมื้อเช้า เฮ็ดงานยามตอนบ่ายเนาะ แล้วก็มีรถกลับบ้าน แต่ว่าของพี่ลาวนี่ เรียนยามมื้อเช้า เพราะว่าลาวก็สิสะดวกมีรถกลับบ้าน ยากนำรถนำลานั่นล่ะพี่น้อง ข้อยเรียนจบแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยได้ A1 อิหยัง de niveau A1.2 cours de français นี่พี่น้องต้องไปเรียนพี่น้องเอ้ย ภาษานี่สำคัญ ถ้าสื่อสารบ่ได้ หนึ่ง บ่มีงาน สอง มีปัญหาครอบครัว เพราะว่าสิสื่อสารกันบ่เข้าใจ สื่อสารกับผัวก็สิบ่เข้าใจ กับลูกกับเต้า กับคนรอบข้าง มันต้องได้ใช้นะพี่น้อง แล้วก็กับการกับงานพร้อม ถ้าเฮาได้ภาษาอิหยังมันก็สิง่ายขึ้นพี่น้องค่ะ ปัญหามันก็สิน้อยลง มีโอกาสได้ไปเรียน ไปเรียนโลดพี่น้อง สิเฒ่า สิแก่ สิจักปี ถ้าเกิดว่าเฮายังบ่ได้ภาษา มีโอกาสได้ไปเรียน ไปเรียนเลย แต่ถ้าผู้ใดมีเงิน บ่อยากเรียนของรัฐบาล มันก็มีของเอกชนน่ะพี่น้อง อาจจะแพงจักหน่อย แต่ถ้าเฮาอยากได้แบบว่า อยากได้เร็ว อยากได้ตามความต้องการของเฮา ก็เสียเงินพี่น้อง ถ้ามีเงินเสียหวา ข้อยมีเงินเสียอยู่ แต่ว่าข้อยบ่เสีย ข้อยเรียนรัฐบาลเพราะว่ามันถูก แล้วก็ของรัฐบาลนี่ได้พ้อหมู่หลาย หลายประเทศพี่น้อง <laughs> เจอหลายประเทศ ที่รัฐบาล บ่แม่นรัฐบาลดอก เขาเจ้าเลือกที่จะเรียนแบบนี้ เพราะมันถูก อย่างมื้อนี้บ่ได้ไปเรียนพี่น้อง ครูนัดไปห้องสมุด ก็สิไปดื่มน้ำชา ไปกินเต ดื่มน้ำชา ดื่มกาแฟ แล้วก็คุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อยู่ห้องสมุดในเมือง มื้อนี้บ่ได้เรียน แต่ว่าสิพาพี่สาวลาวไปฝาก ไปคุยกับคุณครูไว้ ว่าลาวสิเรียนหรือบ่เรียน แต่ว่าลาวอยากเรียนอยู่ แต่ว่าห้ามขาดเกินสามเทื่อพี่น้อง ของไอ้ยูคาลิปตัสนี่ ถ้าคุณขาดเรียนสามครั้ง เกินสามครั้ง โดยที่คุณบ่บอกบ่กล่าวเลย คิดอยากหยุดก็หยุด คิดอยากไปก็ไปจั่งซี้พี่น้อง ตามกระเยิม เขาก็สิเชิญออกจากห้อง แล้วเขาก็สิบ่สอนต่อพี่น้อง ให้คุณไปหาหม่องเรียนเอาเองเลย ถือว่าคุณบ่ใส่ใจ ข้อยต้องการแปร์มีเซ พี่น้อง ข้อยก็ต้องเรียนแล้วก็ต้องใช้การเขียน การอ่าน เว้าน่ะได้อยู่ แต่ว่าอ่านกับเขียนเนี่ยมันบ่ได้พี่น้อง ต้องไปเรียน ต้องเรียนอ่านเรียนเขียน จั่งสิไปสอบได้ ค่าสอบก็ 250 ฟรังก์ ก็ถือว่าบ่แพงพี่น้อง 250 ฟรังก์ กลับเมืองไทยได้ 6 เดือน ก็โออยู่เด้ล่ะพี่น้อง <laughs> ขมเป๋ กินกาแฟบ่ใส่น้ำตาลพี่น้องคะ ขมปี๋ ขมปี๋ ช่วงนี้เขาเจ้าฮิตกินกาแฟบ่ใส่น้ำตาล พี่น้องคะ คลิปนี้ก็สิส่ำนี้เด้อจ้ะ เอา ข้อยต้มเห็ดไว้พี่น้องค่ะ เว้นแล้ว นี่คือเห็ดทรงเทรดของอุสานะคะ หรือเห็ดคันตาเรน แล้วก็บ้านเฮาเอิ้นเห็ดอิหยังน้อ เห็ดขมิ้น เห็ดเหลืองพี่น้อง ข้อยต้มไว้เพราะว่าข้อยสิดองไอ้น้ำส้มพี่น้อง เอ้ย ข้อยจะไปดองน้ำส้มนะคะ ใส่ไว้กิน ยามเฮากินลากงลาเก็ตมื้อนั้นพี่น้อง กินลาเก็ต โอ้ย มื้อวานนี่พี่น้องคะ พายเซกลับบ้าน เห็ดคันตาเรน หรือเห็ดเหลืองบ้านเรานะคะ เพราะว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระ เบต้าแคโรทีน ว่าซั่น ชิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ต้ม หอมๆ กินเห็ดเหลืองแล้วกะสวยพันปีพี่น้อง ตายซ้าบัดนี้ เฒ่าซ้า แก่ช้านะคะ ตายช้าแก่ช้า ยำดังกึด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 พี่น้องค่ะ คือจั่งไตไก่นี่แหม เฮ็ดน้ำจิ้มแล้วกะจิ้มกินซื่อๆ ก็แซ่บนะนี่พี่น้อง ยำดังกึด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 นะ แซ่บพี่น้อง แล้วข้อยสิตำน้ำพริก กินกับข้าวเหนียวบัดนี้ แล้วก็เอาเห็ดตัวนี้แกล้ม จั่งซี้เลยพี่น้องค่ะ นาฬิกาดังติ๊ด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 แล้ว พระสามีข้อยก็ยังบ่ตื่นอยู่ สิได้ปลุกเอาแล้วล่ะ นี่ล่ะค่ะ เมียที่ดี ตื่นก่อนผัวพี่น้องค่ะ ผัวยังบ่ตื่น เมียตื่นแล้ว เฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ว่าสิไปปลุกผัวบัดนี้ <laughs> สาวไทยนี่ <laughs> ตื่นก่อนผัวนะคะ นอนทีหลัง หาไสได้พี่น้อง ตื่นก่อนผัวนอนทีหลัง <coughs> พี่น้องคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ผู้ใดเจอปัญหาก็สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ คนไทยอยู่ต่างแดนกะ ขอให้มีกำลังใจ ขอให้มีความอดทน ขอให้ผ่านอุปสรรค ทุกอย่างผ่านเข้ามา ขอให้เป็นบทเรียนพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย ข้อยสิไปอาบน้ำแล้วข้อยก็สิฟ้าวแต่งตัวเลยพี่น้อง เพราะว่าต้องงามๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าเจอออกไปข้างนอกก็ต้องดูดีจักหน่อยพี่น้องคะ สิแต่งตัวคือจั่งเฮาเข้าป่าก็บ่ได้แหละ เดี๋ยวเขาเจ้าสิตื่น ตื่นตกใจนะคะ บ๊ายบาย